ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ Roblox กับแบบ Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโอเคเราไปดูคลิปกันต่อได้เลย
ใครเล่น Blox Fruits แล้วเลเวลช้า mastery ขึ้นยาก ฟาร์มทีไรใช้เวลานานตลอดนะครับ พี่ขอแนะนำร้านรับฟาร์มของพี่เอง กดเข้าลิงก์ Discord ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นลิงก์ร้านนะครับ ไว้เจอกันในดิสนะครับทุกคน
อันนี้ก็เป็นหน้าตา UI ของสคริปต์นี่แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่พามาดูฟังก์ชันคร่าวๆดีกว่าทุกคน ก็เปิดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ Auto Farm Level นะครับผมนี่เลือกไปได้เลย Auto Farm Level แบบนี้ได้เลยนะครับทุกคน จะเลือกแบบรับ quest หรือไม่รับ quest ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็สามารถฟาร์มบอสฟาร์ม mastery อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนี่ก็เป็น ที่ในการฟาร์มนะครับผมฟาร์มบอสก็อยู่หน้านี้เลยประมาณนี้ทุกคนนี่ก็เป็น setting local player นะครับผม ก็เป็นการปรับของตัวละครนะครับ นี่ก็เป็นการ up stat นะครับผมประมาณนี้เลยนี่ก็เป็นซีเวนประมาณนี้นะครับผมสคริปต์นี้ก็สามารถลง dungeon ได้ทั้งใหม่แล้วก็เก่าเลยครับผม dungeon คืออะไรนะครับ dungeon ก็เป็นให้ทุกคนมาที่ขวามือตรงนี้แล้วก็สามารถกด warp ไป dungeon ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เป็น dungeon ทำของนั่นเองนะทุกคน auto dojo ก็ได้นะครับผมทำเผ่า ทำได้ทุกเผ่าเลยนะครับผมแล้วก็สามารถทำเผ่าวิสีได้นะครับผมสคริปต์นี้ อันนี้ก็เป็นการทำหมัดนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่ก็เป็นการลงน้ำทำผลตื่น นี่ dungeon อยู่ตรงนี้เลย กด teleport ตรงนี้ได้นะครับทุกคนแล้วก็กดติ๊กสามอันนี้นะครับผมถ้าใครจะลง dungeon นะครับผม อันนี้ก็เป็นการมองทะลุต่างๆ ประมาณนี้มองทะลุ player เห็นไหมทุกคน พี่เก็บติ๊กไปถ้าใครแบบ player อยู่ในเซิร์ฟอะมันก็จะขึ้นชื่อให้นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็น teleport นะครับผมแล้วก็เป็น shop fruit สคริปต์นี้นะครับผมก็สามารถเสกผลได้ตึงๆเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่ไปเสกผลให้ดูนะครับ นะทุกคนให้เรามาหาสักที่หนึ่งที่อยู่แล้วก็กด อันที่สองนะครับผมแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย นี่แบบนี้ทุกคนเห็นไหม มีผลตกมาแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยนะครับทุกคน ยิ่งเรากดเยอะเท่าไหร่ผลที่ตกมาก็จะเยอะตามเท่านั้นนะครับทุกคน ก็ผลพวกนี้ก็สามารถเก็บได้นะ นี่เก็บได้ทุกผลเลย แล้วนี่ผลมังกรก็สามารถเก็บได้นะทุกคนอ๋อตอนนี้พี่โดนลากเข้าหัว อันนี้เลยนะครับทุกคนกับสคริปต์นี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากใช้บริการรับฟาร์มของร้านพี่นะครับผมก็สามารถเข้า Discord มาได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย